เราอยู่ในเกมToilet Tower Defense นะ วันนี้เราเนี่ยจะมาเล่นตัว อะไรดีอ่ะ เราจะมาเล่น ไททันเนาะเออ เล่นไททันปะ อ่ะ งั้นโอเค เริ่มเลยวะ เราดูตัวอย่างว่า โอเค ครบครบแล้วครบแล้วไอตัวนี้คือตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมยังไม่ได้เช็คที่สุ่มนะ แล้วผมก็ไม่ได้เช็คตัวละครใหม่ด้วย ผมก็ไม่รู้นะตัวละครใหม่อะไรมา ผมไม่เห็น ข้ามมันเลยได้ปะเนี่ย ข้ามตรงนี้ไปได้เลยปะวะ ข้ามไปเลย โอเค อันนั่นมัน ทีวีตอน ที่ผมโหลดไม่เสร็จ เดี๋ยวผมรอวางตัวโล่ตรงนี้เลยนะ นี่นะลูก โอเค ผมอัปเกรดมันก็คงจะดีขึ้นนะ เราอัปเกรด 300อันนี้บวกทีละ100ไหมถ้าตัว quest ถ้าตัวแบบโอเคตาต่อไปเราก็จะได้300ละ เรา auto skip ไปเลยนะ เดี๋ยวคลิกไปกู คลิก auto skip ไปนะ ผมคิดว่าผมควรจะซื้อร้านเลเซอร์ก่อนนะ ก็สบายใจของผมนะ ซื้อร้านเลเซอร์หน่อยก็คงไม่เป็นไรหรอก เหี้ยละเหี้ยละ คือมันวิ่งเร็วเว้ย มันวิ่งเร็วคือไอตัวไอโล่เนี่ยคือมันติดปัญหาตรงที่มันวิ่งเร็วเกิน ไอพวกแมงเนี่ยมันวิ่งเร็วเกินทุกคน เราเนี่ยก็มีตัวเล่นทางเลเซอร์ละ คือโกตัวแค่ทางเลย เออ ซึ่งลม ไปต่อ เฮ้ย ฆ่ามันดี เริ่มมีโอกาสแพ้กับชนะนะ เนี่ยคือผมว่าให้แพ้ ให้แพ้ก็ยังดีนะ แต่มีโอกาสที่เราจะชนะสูงนะ มีโอกาสที่เราจะชนะสูงนะ ผมว่านะ อัปเกรดไอ้ตัวนี้ก่อน มันไม่ไหวแน่ๆอะ มันไม่ไหวแน่ๆ โอเค ได้ ไหวแล้ว ไหวแล้ว อัพแม่งเลย ให้ผมอัพได้อัพหมดอะ ตอนนี้ อัพได้อัพหมด ยิง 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 โอ้โห เจ้าบัสซ่อ ตาย โอ้ ตายทรมานจริง งั้นเอาแบบนี้เลย มันจะ คือผมอยากอัปเกรดโล่อะ ไม่รู้มันเป็นไร ผมต้องการโล่อะ โล่ damage แรงนะ แต่แล้วตอนนี้ก็เราก็มีแก้ทางอย่างที่ร้านนะ แก้ทางไงอ่ะ มันยิงแบบเป็นเลเซอร์นะครับ มันก็จะแก้ทางได้ ผมเองครับ ไม่เคยดู ไม่รู้อะ นี่ เก่งขึ้นละ เก่ง เอาตรงนี้ โอ้โห โอ้โห โอเค เฮ้ย ไอ้ม่วง ไอ้เจ้าม่วงสีเนี่ย อันตราย อันตราย แกนี่มันอันตราย แกอันตรายจริงๆ แกมันอันตรายเกินจริงๆ เฮ้ย บล็อกได้โคตรดีเลยที่ร้าน โอ้โห ใจเย็นๆ ผมว่าหยุด auto ก่อน ถ้าหยุดมันก็ไม่ใช่กูอะ auto auto ไปเรื่อยๆเลย ไม่ได้
nanara nava ทำความสะอาดห้องนะ
ไม่
นะ
เอาไม่ไปละ เดี๋ยวเราค่อยอัปเกรดทีหลัง คือตัวต่อของคุณอะ เงินผมแทบไม่เหลือเลย มันไม่เหลือ เอ้ย มันไม่เหลือแล้ว มีแล้ว นี่ ติดหนี้เลย ไม่กลัวเป็นหนี้เลย มีคนเยอะ ไม่กลัวเป็นหนี้ ย้ายที่ร้าน ย้ายที่ร้านอีกแล้ว ถ้าเกิดว่ามันตรงเนี้ย มันจะได้ไม่โดนที่ร้าน ขับขัน ผมจะขับขันที่ร้านก็คือว่า ตอนนี้ 7 นาทีแล้ว ผมควรจะต้องเป็นแบ่ง part สองแล้วแหละ ดูขนาดนี้แล้ว เออ ผมคิดว่าผมจะแจกอะไร แจกอะไรดี การแจกตัวนะ แต่ผมไม่รู้นะแจกตัวอะไรดีอะ แล้วผมจะเอาตีเจ้าสไปเดอร์ อะไร สไปเดอร์ เจ้าสไปเดอร์มั้ง ผมเนี่ยจะเอาไปแลกนะ ตรงกู เอาภารกิจต่อเลย นี่ ดูว่ามัน โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย โอ้ย ร้านเยอะ โอ้โห What the fuck นี่มันฝูงอะไรวะน่ะ ฝูงเด็กนี่หว่า โอ้โห ฝูงเด็กนี่หว่า ออฟฟิก ต้องเลือกไงแล้ว เดี๋ยวขอเวลาหน่อย มาดิ ออฟฟิก อัปเกรดออฟฟิกก่อน ถอย ใหญ่สไปเดอร์ สไปเดอร์ คุณใหญ่ซะ ดูออโต้ กูจะตายแล้ว คุณเล่นอะจะตายแล้วไอ้เหี้ย คุณเล่นอะจะตายแล้วพี่ ไปติดแม่งเลยสัตว์ ก่อนเดี๋ยวไปต่อ